<laughs> Hi, Mr. Brian. Menu. Where are we gonna go? I go upstairs. มียวสวัสดีครับคนเร็ว Why we gonna Why we gonna go to t h e r อฮะ้ No we go พิกประจุมสวัสดีค่ะบ,บีมคนโคราดบ้านเองนะจ๊ะวันนี้บีมก็จะมารับพี่สาวที่สนามบินนะจ๊ะมาถึงสนามบินแล้วพี่สาวมาจากฝรั่งเศสนะจ๊ะ you will come out soon Hansan, who there? Who there? Yeah. Hi. Pecum you can you remember Patjum? Oh, <laughs> Hi, you, okay? mm. Mm. you can Patjum. Hi. Hey Brian. You can all remember Patjum. I, hmm. I remember you now. I remember you now. Apa? <laughs> Do You remember Sorry. Yeah, Surika. do. You remember i, <too>. I Are <laughs> <know. laughs> you gonna play with are you gonna play with you when you feel better? Oh I feel better now. You because better. I see you. You feel better? Yeah, because I see you. And I kiss you, huh? <laughs> no? Okay, are you now. gonna play with me? No. Yeah. You give it power. ของฝากจากฝรั่งเศสฝรั่งเสรีจและอิตพิวอิตพิวฟอไม้สมอันนี้กะปิกะปิอันนี้แกงเลียงเลียงเลียง อันนี้อะไรนะใบบัวบกเโออร่อยของชอบแล้วก็สามารถเอกินง่านลูก from stomach that have bacteria ปุบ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 มาละมาละขี้นก่วพด่ได้คงเินซอวันทีพอนไ้มใบบัวบัวเน่ต้องกินกับน้ำพริกเนาะถึงจะอร่อยทน้พร เอาปลามาให้สองแบบอันนี้ใหม่แล้วก็อันนี้อะไรรู้เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมาสองแบบถ้าไม่คลองเสียนะได้เยอะมันมีของอ่ะ uh. มีของเสียก่อนอันนี้ฝรั่งแค่นี้ก็เยอะและ้วซื้อมาให้ฝรั่งกินกัวว่ะรอนซันอันนี้มากอกหน้า <What? S 1> กัวว่ะดิสกัวว่ะกัวว่ะกัวว่ะเดี๋ยวไปถูกโอเคไหมอินนี่ทักกัวว่ะเยอะแต่สิ่งที่กัวว่ะเอ่อเบิวันหอสมอล it's a big one big กว oh ่า okay. thank you ขอบค oh, okay. ุณแล้วซื้อให้ฉันใหม่อีกนะคุณสมบัติเกือบยาวมาเกือปวงเขื่อ้วมาขามป้อมโอ้ลูกปักจางใหญ่เลยมาขามป้อม A, uh, I ือ่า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 อตาอ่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 า t ่าอออ่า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 อ่้อ่่าอ่อา่าาาอออาาะะออาอาออนอเป็นะไคร้สดาา มีแต่แนวแซ่บๆเนาะจ้ะเดี๋ยวจัดเมนูมี <'s> แหนมด้วยนะเมนูอะไรกันดีอันนี้แหนมจัดสา,นะามัดมีใบมะกรูดแช่อันนี้แช่แข็งเดี oh. ๋ยวเอาไปแไช่แข็งแช This all p o t m a n stuffYeah that's for mommy I'm happy <For> mommy. Eating, eat, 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 eat. Oh, mm ิ้ a t ขอบคุณพี่มัดน,นะคะแหนม mm hmm. ของฝาก Pop you n know o eat that I know that พอก yeah it's a food t h e t make with the pork ใบมะกรูดแห้ง it's a leaf yeah หัวขาหมูยนของเราฉีกอันนี้หมูยอ หมูยอก็ยาอุ้ยยุงเข้ามากัดเฉยเลยยุงเยอะๆอยู่ที่อิตาลีอ่าผักชีใบเลื่อยขาโสดโอ้นี่แหละที่ต้องการอยู่ในหายากแหนมเซตกิวประจุมขอบคุณค่ะอันบอนซั้นไม่ได้กินหรอกมีแต่อาหารมามีแหละขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ มาเด้อ <มา S 2> จ้จาเมนูแรก